สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็มาเล่นกันกับเกม Vampire Survivors นะครับ ตอนนี้ตัวเกมได้อัปเดต อ่า เป็น patch ใหม่ที่เราสามารถเล่นในโหมดออนไลน์นะครับ ตามหน้านี้เลย ก่อนนั้นเนี่ยมันเป็นโหมด Play Together ใช่ไหมของตัว Steam นะครับ Play Together คือมันเล่นในจอเดียวกัน เวลาเดินเนี่ยมันจะดึงจอกันเหมือนเกมสมัยก่อนใช่ไหม เออคล้ายๆเกมสมัยก่อน
ใช่
แต่ว่าไอเนี้ยมันคือโหมดออนไลน์ที่เราต้องสร้างห้องแยก ตอนนี้ก็จะมีให้เราใส่ Lobby ไอ ดี นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเอา Lobby ไอ ดี เราเนี่ยมาจอย ตามนี้เนาะ ลองดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่า ดี แอล ซี เนี่ยเหมือนว่า ตามที่เห็นคือทั้งสองฝ่ายต้องมี ดี แอล ซี ครบทั้งหมดนะ อันเนี้ย พี่เล่นไม่ได้เพราะว่าพี่บิ๊กอะไม่มี ดี แอล ซี ตัวนี้สองตัวเนี่ยไม่ได้ซื้อมาหรอ
ใช่ ครับ สองตัวไม่ได้ซื้อมา
Operation Gun
บิ๊กเล่นกับพี่บุ๊คตอนนั้น
Operation Gun กับอ่า Ode to Castlevania อันนี้ไม่ได้ฟรีหรอ Ode นะ ไม่ได้ฟรีเหรอ
ไม่ได้ฟรีครับ
ไม่ได้ฟรีอะ ไม่ได้ฟรีอะ
แค่แบบมันเยอะอะ
เออ เออแล้วก็วันนี้อันนี้ก่อนบอกก่อนว่าเน็ตค่อนข้างเน่า ไม่รู้เป็นเพราะพี่บิ๊กมันพูดเน่าหรือไงนะเพิ่งแก้เน็ตนะเรานั่งแก้ตั้งนานกว่าจะได้ครับ ก็อาจจะมีระหว่างที่เล่นอยู่อาจจะมีอาการเน็ตเน่านะ โอเคเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก่อนดูคลิปเนาะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่วงนี้ YouTube ต้องการกดกระดิ่งอย่างมาก มันจะไม่เห็นคลิปเราเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ที่ลงคลิปไปตัวแบบไอ้ตัวเนี้ย Abiotic Factor ที่ลงไปก่อนหน้าครับ คนดูก็ไม่ค่อยขึ้นเลยครับ ยอดเข้าถึงก็น้อยเนาะฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ใครกดแล้วฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย อ่าเกม อ่ะเข้ามาละ ลองกดที่มันกดแยก
โอเคอยู่หน้าเลือกตัวละ
โอ้โหแค่หน้าเลือกตัวก็เป็นแล้วว่าบิ๊ก โอเค เราเล่นได้แค่นี้แหละมั้งเดี๋ยววันนี้เราเล่นสักแบบ อ๋อมันบอก latency ให้โชว์ได้เห็นป่ะน่ะขวาบนอ่ะ ก็ไม่เยอะนี่เน็ต
เห็นละ
พี่ว่าเป็นที่ Discord หรือเปล่าบิ๊กเนี่ย latency มันแค่นี้เองหนึ่งก็มันเนี่ยโอ้โหหลักหน่วยหมายถึงว่าเน็ตมันคือเน็ตเดียวกันเลยว่าหลักหน่วยเนี่ยไอ้บิ๊ก ใช่ป่ะพี่ว่าเป็นที่
ใช่
Discord ไอ้บิ๊กไม่ใช่เน็ตบ้านหรอก Discord ดูดิเนี่ยเกมนี้เป็นแค่นี้เอง latency โอเคไป Discord เอ็ก Discord เน่า Discord ล่ม
อืมอาจจะเป็นที่เซิร์ฟ Discord ก็ได้มั้ง
เออ Discord ล่ม Discord ล่ม ไปไปไป เน่าอ่ะเดี๋ยว เอ่อเนี่ยตัวละครพี่เห็นบ้างยังไม่ปลดหรอกอีกเพียบเลยอันนี้อัปเดตใหม่พวกหลังๆเนี่ย อันนี้เป็นอัปเดต ดี แอล ซี พวก ดี แอล ซี อ๋อมันปิด อ๋อไม่ใช่สิพวกนี้มันไม่ใช่ ดี แอล ซี เป็นอัปเดตเพราะว่าพวกเนี้ยถ้ามันเป็น ดี แอล ซี บิ๊กเล่นไม่ได้ บิ๊กจะไม่เห็นเลยตั้งแต่แรกอันนี้คือพวกที่ โอ้มัน spoil ตัวด้วยดูดิกดตัวเห็นเห็นหน้ามันเลย <laughs> spoil หมดเลย เห็นไหมเนี่ย
เออว่ะ
spoil เกลี้ยงเลยโอเคพวกนี้ที่เล่นไม่ได้เพราะว่ายังไม่ปลดแต่ว่ามันไม่ใช่ ดี แอล ซี นะคิดว่าเป็นอัปเดตฟรีเพราะว่ามันนั่นได้ครับพี่บิ๊กไม่มีก็ยังเล่นได้แต่เรากดไม่ได้ปะเลือกไม่ได้ อ่าบิ๊กจะเล่นอันไหน
เล่นม้า
ต้องมันแยก item กันเปล่าวะคำถาม แยกไหม แยกหรือแยก เออว่ะ
น่าจะแยกกันมั้ง
อ่า แยกเออก็แยกก็คือแย่งกันเข้าใจปะ แยกก็คือแย่งกันไม่สามารถเก็บ item แบบพี่เก็บดาบพี่เก็บดาบอันเดียวกันไม่ได้ เข้ามาใช่ปะ
ครับ
อันนี้ตัวใหม่ที่ได้มาตัวนี้ยิงปืนได้ มันบอกว่าอันนี้มันเหมือนนั่นเลยลาลาคอฟปะเนี่ยไม่ใช่ลาลาคอฟปะ แค่นมเหลี่ยมใช่เลยลาลาคอฟ ใช่ปะ
เออใช่
มันบอกว่าสามารถ can find extra explosive prop ก็คือสามารถหาของที่เป็นแบบของประกอบฉากระเบิดได้ แล้วมันจะ drop ถีบ treasure ด้วยแล้วก็สามารถทำลาย light source โดยการแตะ เออ หาดิพี่ลองเล่นดู ลาลาคอฟอ่ะเราจะเล่นสักแบบหนึ่งนะรอบนี้ขอเช็คเน็ตก่อนนะครับว่าเน่าหรือเปล่าเดี๋ยว อ่าถ้าเน็ตเน่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแก้ด้วยครับแล้วรอบต่อไปจะ น่าเป็นที่ Discord แก้ไม่ได้หรอกพี่เป็น Discord อืมเพราะว่า latency ในเกมมันวิ่งแค่เนี้ยเองหลักหน่วย แทบจะจ่อเด็กกันแล้วอ่ะ ใช่ปะ อ่าเลือกแบบใหม่ map ที่อัปเดตเข้ามา ตอนเนี้ยไอ้นี่ก่อนเห็นนี่ป้าข้างหน้าเนี่ยเราต้องถ้าจะปลดล็อกอันใหม่อ่ะตัวอัปเดตเนี่ยเราต้องไปเล่น map นี้ซ้ำรอบหนึ่งครับแล้วเก็บไอ้สองอันเนี้ย สองอันที่เป็นตรงเนี้ย ตอนแรกมันจะมีอันนี้อันเดียวใช่ปะเก็บสองอันนี้เรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็ map ใหม่ อ๋อ นี่เนี่ย Westwood แบบตัวเนี้ยครับที่เป็นตัว collab กับ Balatro ใช่ไหม Balatro อ๋อไอโอเดไอ้นั่นนะบิ๊กเล่นไม่ได้บิ๊ก บิ๊กเล่นไม่ได้มันเป็น ดี แอล ซี แบบ Castlevania
อ๋อ map Castlevania
อันนี้ก็อัปเดตใหม่ Emerald อ่า Emerald Diorama พี่ไม่เคยเล่น แล้วก็อะไรวะ Ante Chamber ปะ Ante Ante Chamber อันนั้นมันเอาว่า Ante Ante ใช่ไหมไม่แน่ใจเสียง
ใช่อ่านแอนเต
แล้วก็อันนี้ มันอ่าน Emerald หรือ Emerald วะ Diorama ที่อ่านผิด Diorama สำเนียงมันไม่ต้านหรอกครับเอาจริงสำเนียงแม่งไทยจ๋าเลย ไม่ตรงหรอกไม่ตรงหรอกไม่ต้องมาด่ากันนะไม่ตรงแน่นอน <laughs> โอเคสอนได้นะครับแต่อย่าด่านะ เอ่ออันนี้มันเป็น ไม่รู้เรื่องไงเดี๋ยวเราขอเล่นรอบหน้าละการสอนนี้ เรามาเล่นแบบนี้ก่อนครับทีนี้ Westwood Westwood เนี่ย เราเคยเล่นไปแล้วนะขอปิด Endless นะครับเราเล่นแค่เข้าไปเล่นโชว์นะ รอบหนึ่ง พี่เข้าไปเล่นแล้วจนปลดตัวละครเจ้านี่มาอีกถ้าเล่นเสร็จจะปลดตัวนี้ครับ ชูล่าชูล่าเลตัวเนี้ยใช่ไหม จะปลดตัวนี้มา กับอันนี้ อันนี้ต้องเล่นด่าน The Coop The Coop ปลดมาได้ไก่ โอเคนะแต่พี่จะเล่นตัวนี้จะได้ไม่สับสน confirm start โอเคนะบิ๊ก
โอเคครับ
ถ้าบิ๊กเล่น The Coop มันเป็นด่านเล้าไก่แต่อันนี้มันเป็นด่านไอ้ตัวนี้โอ้บิ๊กเห็นพี่เลือกของปะตอนเนี้ย
เออเห็นเห็นอยู่
เห็นพี่เลือกเมาส์เลื่อนไปเลื่อนมาใช่ไหมตรงนี้
อ๋อไม่เห็นเมาส์เลื่อนไปเลื่อนมาพี่บุ๊กยังไม่กดเฉย
อ๋อเหรออ๋อเห็นแต่หน้าเปล่าๆใช่ไหม
ๆใช่ครับ
ตัวพี่มันเป็น Explosive เหรอ อาวุธนี่ไงอาวุธระเบิดได้น่าจะเอานี้ปะ อาวุธนี้สามารถระเบิดได้แล้วก็เอาพวกปืน Heart of Fire เฮ้ยแต่ถ้าเอา Area ก็ดีนะระเบิดกว้างขึ้น งั้นพี่เอาอันนี้ละกัน Heart of Fire ก็ได้ จะได้เวลไวหน่อยไปเอาบิ๊กเลือกได้ว่าของเอาบิ๊กไม่มีเลือกเหรอ
บิ๊กเลือกไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค อ่าเวลาใคร level up มันจะบอกเนี่ยของของพี่พี่เห็นของตรงนี้ปะพี่กำลังเลือกอะไรเห็นปะ
เห็น
โอเค
อ๋อบิ๊กซักเกตพี่บุ๊กได้
ฮะ
อย่างเงี้ย
สักอะไร
ซักเกตอะ
พูดให้จบเองแม่งดีคอร์ดแม่งกวนตีนอ่ะ
ซักเกตชันนะซักเกตอะมันพิมพ์ข้างล่างอยู่
แม่ง อย่างแย่พี่บิ๊กซักที่บุ๊กเลย ว่าเชี่ยเลยบิ๊ก
เอ้ยสักเกตเนี่ยสักเกต
อ่ะ เนี่ยใช้แบสเซอร์
อันนี้ของบิ๊ก
ตาบิ๊ก
บิ๊กใช้
reroll ก็ได้นะแต่เฮ้ยมันเล่นอะไรของสายบิ๊กอะ
ฮีโร่
ของพี่ต้องเลือกไอ้นี่พี่พี่พี่เอาคาถาไฟยายาพี่เอาคาถาไฟมันมันมันโอนไปพี่ได้ไหม
เล่นโปรเจกต์ไท
มีโอนบ้านนี้
โอนได้แต่บิ๊กขอเลือกดีกว่า
อ๋อ ไม่เอาไม่เอาเออเอาของพี่ก่อน พี่พี่จะใช้ของที่มันระเบิดได้พวกของระเบิดอะกระสุนระเบิด พี่เลือก item เลย item เกมนี้เยอะมากเลือกตามใจเลย
พี่เลือกอันนี้ก็ได้ซิลแวนจะได้ฮิว
Silver Band มันต้องเอาคู่กับไอ้นั่นนะหัวใจ หัวใจหัวใจซับอะ อันนี้แล้วแต่เอาเลย ว่าแต่เราใส่ item ไปกี่ชิ้นวะ เออ
รีโล
อันนี้อันใหม่บิ๊ก
เอ่อเอา
มันคืออะไรอะ Aegis เนี่ย Prime Aegis ทำให้เราอมตะ เพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดห้า หลังจากโดน damage มันป้องกันการโดนแบบลุมสกรรมอะ เหมือนเกมนี้จะมีเรื่องเกมนี้จะมีเรื่องไอ้นี่แหละว่าอมตะชั่วคราว
บิ๊กเอาก็ได้มา
โอเคน่าจะอู้ปืนก็ดี ถ้าพี่เอาไอ้นี่ Sparrow นี่ก็ดีนะ Sparrow มาของดั้งเดิมเช็คก่อนนะ เราใส่ได้กี่ช่องหนึ่งสองอ๋อมันหยุดคนเดียวนี่ เฮ้ยเออว่ะเมื่อกี้พี่กดหยุดอยู่คนเดียวบิ๊กเดินต่อนะ
ใช่ครับ
เฮียปืน นี่ตาบิ๊ก
บิ๊กอัพของเดิมมา
โอเค อ๋อใครหยุดแล้วมอนจะไม่ตีคนนั้นด้วยบิ๊กเหมือนจะมอนไม่ตีปาเราไปทางนี้ต่อเลยทางซ้ายบิ๊ก ที่เล่นเราต้องเดินทางซ้ายเนี่ย
ไปไปเดินเลย มันออกได้ไหมอ่ะ
เวล up เนี่ย up เนี่ยบิ๊กกดเนี่ยเอบิยอนข้างล่าง ทางซ้ายทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ขวาซ้ายซ้ายมันตีเรานะไอเนี้ยมันตีเรา เราต้องมานี่ก่อน
โอคิสตันนะ
นี่ เราต้อง spin the wheel ครับโอ้โหเดี๋ยว เอ้ยอะไรนี่คืออะไร Don't miss out signal now final product อ๋อมันซื้อตัวเหรอ ห้าหมื่นเอ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> เสียงอะไรแม่งฟาดเลย ข้างนอกอ่ะ
ของบิ๊กเห็นแค่สปินวิวสามอันอะเก้าเก้า
อ๋อเหรอ ว่าแสดงว่าพี่ซื้อตัวได้เหรอพี่กดนะห้าหมื่น อันนี้คืออะไรอ่ะ คือตัวปะ บิ๊กค้างไปแล้วบิ๊กค้างไปแล้ว อ๋อมันได้หีบ หีบใครวะ
ต้องรอพี่บุ๊กก่อน
เฮ้ยไม่ใช่หีบพี่หีบใครหีบ หีบบิ๊กเปล่า กดดิ เอาค้าง
อ๋อต้องกดดิสิบโอเค
เอาหีบใครอ่ะค้าง
อ๋อฮิบิ๊กโอเคโอเคได้ได้แล้วได้ละ
อ๋อบิ๊กเน็ตเน่าไอ้บิ๊กชิบหายแล้วเน็ตเน่าตอนนี้กูว่าแล้วมึงกดอะไรไม่ได้ ปิน W สิบ time พี่ spin ไปละเมื่อกี้เน็ตเน่าบิ๊กอยู่ดีก็บิ๊กเน็ตเน่า
โอเค
พี่เอาเฟรม เอ้า เฮ้ย อ่ะพี่กด
เลือกแผนมา
what the fuck เมื่อกี้พี่ได้ของว่าพี่ได้ใช่ไหม นะ อันนี้คือเปิดทางครับเนี่ยรูปรูปหินนี่คือเปิดทางเราไปทางซ้ายต่อได้ อ๋อมันปิดอยู่เราต้องไปจนคือเราต้องเล่นจนกว่าเราไอเนี่ยมันจะเปิดทางให้ครับไปทางซ้ายหลบก่อนนะหลบก่อน ไอไอหินนั่นไม่ใช่นั่นหินมันคือตั๊กแตนพี่พี่ดูผิด
ได้ครับ
กดกด เอาไปทุกคน หินมันคือตั๊กแตนอันนี้อุ้ย monster ถุง ถ้ามัน monster ถุงตัง นี่อันนี้หมุนกะโหลกเฮ้ยกะโหลกกะโหลกคนหลบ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 
โอเคหลบแล้วหลบแล้ว
เดินหลบนะ เดินหลบนะ อาเกตเวล
กิโล
อันนี้ไปหิวเลือดหลบหลบโอ้โหมันยิงใส่พี่
นี่มา
มันจะสุ่มของไปเรื่อยๆเงี้ยเราต้องคอยดูทางซ้าย พี่จะตายแล้วพี่จะตาย
โอ้ยจะตายแล้วอ่ะ
นี่พี่หัวใจ
เออหัวใจมา
อย่างยากเลย ตาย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 แล้วนึงตายแล้วนึงเออคือพี่ตาย
อ่าตาย
มันฟื้นทันทีเลย
เกิดละ
เราไปทางซ้าย ต้องรอจนกว่าเนี่ยมันจะเล่นเสร็จ โอ้โหยากจัดเอาจริงยากนะ เน็ตก็เน่า <laughs> เน็ตก็เน่าเล่นคู่ด้วยกดคู่เลย กดคู่ป่ะเมื่อกี้
คู่ไป กดคู่ครับ
พี่ต้องหาอันฮิวก่อนอะ เดินรอบๆรอก็ได้
เอาเม็ดแดงดีกว่า
อ๋อเม็ดแดงเม็ดแดงใช่ใช่
ดูดดูดดูดเม็ดแดง
ตัวเนี้ยอันนี้ได้ของฟรีนะถ้าจะเอาของฟรีตรงนี้ ตรงเนี้ยมันนั่นมีของฟรีแต่พี่ไม่เอานะอันนี้
เอ่ออันนี้ให้เลือก
<laughs> เป็นไรมึงเน็ตมันก็เน่าแล้วมึงเลือกเออ
พี่เอาอะไรดีวะ
แล้วแต่บิ๊กเล่นเลยแล้วแต่เลย
เอาหมวกแล้วกัน
พี่ต้องรอปืนแดงอ่ะยังไม่เอา
มีเก็บนี้ได้
กดสิ อ๋ออันเนี้ยพี่กดไม่ได้ใครไม่กดมันจะไม่มีลูก open นิกคนที่เก็บอ่ะเหมือนเป็นคนเปิดนะ บอกว่าเฮียมันพี่กด open ไม่ได้ เช็คก่อน ตรงนี้หมดแล้วเนี่ยมีแค่ตรงนี้ มีมังกรผ่านไปแล้วทางเปิดแล้วมั้งไปดูไหม
ได้ครับ
เอ้ยมีลงเดินขึ้นบนดิ มันแยกหีบมันแยกจอปะ
อ่าบิ๊กเดินขึ้นบน แยกจอแยกจอ
อ๋อโอเคเนี่ยเล่นกัน ฟาร์มแยกได้นะไม่ต้องอยู่ที่เดียวกันตลอด แล้วก็ตอนใคร level up มันก็แยกใครแยกมันด้วยครับ เทราคิสุอย่านะพี่ขอถ้าเจอเทราคิสุ แต่ช่วยตีกันได้นะมอนแม่งเยอะเกินในเกมเฮ้ยมัน co-op อย่างมัน
จะเก็บรอเก็บมันนะเป็นอาวุธใช่ปะ
ใช่ใช่แต่พี่เก็บไม่ได้หรอกพี่เดี๋ยวต้องเก็บปืนหนึ่งอัน แฟชไม่เอา ใส่วุ้นได้สี่ช่องนะครับคำถามเออ ตอนแรกว่ากี่ช่องสี่นะเฮ้ย arcane
ครับ
arcane ของพี่ พี่น่าจะกระสุนปะกระสุนเร็วขึ้น คริคริมันใช้ได้กับปืนนี้ แต่มันอีโวคริได้เหมือนกัน ครินี้ใช้กับปืนไม่ได้ด้วยอ่ะมันใช้กับปืนไม่ได้ อันนี้มีของบิ๊กปะที่ติดคริเนี่ย
ไม่มีเลย
อันนี้ใช้เป็น doppel ได้ doppel doppel ปืนเหรอ Gemini นะเออ Gemini เออ Gemini เอ้ย doppel ได้นี่หว่าก็เอา doppel มามัน doppel ปืนได้เนี่ย โอเค จริงหีบมันต้องดองนะแต่เราต้องเดินไปต่อครับเดี๋ยวเก็บไปเลย เก็บได้ยังพี่คอยเคลียร์ให้
เออ แต่พี่ต้องเอาอาวุธให้ครบช่องก่อนแล้วก็จะเก็บเงิน
เก็บให้มันครบไปเลยเนี่ยดังนั้นอ่ะ
เออเป็นแกรม
เฮ้ย เชี่ยเฮ้ย pentagram อันตราย pentagram มันนั่นบิ๊กมันลบ อี เอ็กซ์ พี มันลบ อี เอ็กซ์ พี กับของยกเว้นเอของแบบเนี้ย บิ๊กข้อเสีย pentagram บิ๊กต้องรีบ
ครับ
ถ้า pentagram บิ๊กต้องรีบอีโบ ถ้าเอามาแล้วต้องรีบอีโบหรือไม่ก็รีบอัพเวลมันให้มันโอกาสลบของน้อยลงบิ๊ก เดี๋ยวเวล
ได้
เฮ้ยอันนี้ลูกนี่เราระวังนะคิตตัน ตีทิ้งตีทิ้งได้ตังค์เยอะ ได้ยังอ่ะมันนานอ่ะ
บิ๊กเลือกอาวุธอีกอันหนึ่งเอา report
report จะ
ไม่เอาดีกว่า
แนวนอนป่ะ report ค่าเป็นเผ่า report ดีนะจริงถ้าเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของใครของบิ๊กเหรอ พี่กดผิดอ่ะพี่กดพี่กด
ใช่ของบิ๊ก high damage บิ๊กอยากได้เป็นลูกๆอ่ะ
อ่ะเร็วๆเลย รีบกดเลย โหไม่บิ๊กอย่างเดียวเลยเหรอ
เอา
อย่าอย่าอย่าวานไฟพี่ใช้วานไฟพี่ใช้ คลอสก็ได้นะคลอส
นั้นบิ๊กเอาไบเบิลแล้วกัน
ไบเบิลไบเบิลไปคู่กับอะไรนะดูลิตี้ปะ เออไบเบิลคู่ดูลิตี้เฮ้ยของพี่ต้องเอา
จำไม่ได้แล้ว
cooldown ของพี่ต้องเอา cooldown เว้ย pentagram มันเอา cooldown cooldown ใช้
อันนี้ของพี่บุ๊ค
cooldown ต้องใช้กับวานบิ๊กต้องไปเอาวาน คาถาเวทอ่ะบิ๊กต้องใช้คาถาเวทแวนแวน
ครับ งั้นบิ๊กเก็บนี้เลย
แวนวาน โอเคบิ๊กต้องใช้เอาไม่ทันละโอเคไปเลยงั้นกลับที่บิ๊กต้องใช้คาถาเวทอ่ะ
โอเคอาวุธห้าอันละ
pentagram มัน pentagram มันคู่กับ อี พี แล้วก็คาถาเวทครับ คาถาเวทมันเอาไว้ใช้นี่ไง
เนี่ยสเปลไบเดอร์
spell ครบละต่อไปได้เป็นของพี่อยู่เดียวปะ ไม่ใช่สิของคุณบิ๊กก็ได้เนี่ยเอามันยังไม่เปิดทางเหรอ ได้ยังวะยังเนี่ยมันต้องไปทางนี้ เล่นต่อ Spin the wheel เก้าเก้าเก้า รอนะ monster เกิดปะ
ได้ครับ
อะไรอะ
ได้อะไรอ่ะได้หมา
หมากัดอะ อ่ะรีบเอาดู เวลคู่ พี่ต้องเอาปืนแดงไก่ไก่ เช็คไก่พีชีพไก่ระเบิดไก่ระเบิด
ไก่เออไก่ระเบิดโอเค อิ่มอร่อย เอ้ยอันนั้นอะไรอะสีส้ม
อ่า อ่ะกด โอ้หายหมดเลยโอ้โหสีส้มๆไอ้บิ๊ก ตะแกรมมึงทำเฮ้ยข้างบนมันบอกเป็น
ๆใช่สีส้มๆเมื่อกี้มันอ๋อเนี่ยมันมันไปแล้วบุ๊ก
บนมีเพนตาแกรม อะไรอ๋อมันเปิดทางแล้วเหรอ
มันหายไปแล้ว
โอเคโอเคพี่เก็บหีบไปก่อน
เมื่อกี้มันสุ่มจนได้ตัวรูปตัวมันเองอะมันก็หายไปเลย
หีบอะหีบอะใครเก็บก็เก็บไปเลยนะเพราะว่ามันได้มันสุ่มคนอยู่แล้ว
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาเวลพี่แนะนำให้เอาเวล อันนี้ของพี่ปะ ไปเลยไปเลยไปเลยทางเปิดแล้วนี่เห็นปะ อุ้ยอุ้ยมันมันมันรวบมันรวบตาย ต้องไปเอาบนไปเอาข้างบนบิ๊กมีเพนตากรรม
โอเค
มันมีกับดักตรงพื้นนะแล้วก็ตรงนี้ครับถ้าไปต่อเราต้องสุ่มบิ๊กสุ่มสิ ถอยกระสุ่ม นี่บนนี้บนนี้มาสุ่มแล้วพี่เคลียร์ทางให้แล้ว
ผมเนี่ย
คนอยู่ตรงนี้น่ะเห็นปะ โต๊ะเนี่ยเข้าโต๊ะสิ เอาบิ๊กหาย มาที่ที่อยู่ครับ
อ๋อโต๊ะอยู่ข้างบนนู้นเหรอ
ใช่ หลงทางไม่ได้บิ๊กไม่ดูอ่ะอยู่ตรงไหน
อ๋อมันวิ่งไปแล้วบุ๊ก
โอเคข้างบนมีเพนตาแกรม ไปเอาเพนตาแกรมข้างบน
ได้ครับ
เอาเลยก็ได้นะเพราะว่ามันเกมนี้มันไม่ล้นปะมันไม่สามารถเก็บล้นได้ปะ อย่างของไอ้เมกะบ้องมันเก็บล้นได้ใช่ไหม ทีนี้มันล้นไม่ได้ปะ
อันนี้เนี่ยบิ๊กล้นมาเป็นห้าอาวุธแล้วอะ
ไม่หมายถึงว่าเวลมันล้นเวลบิ๊กเลเวล ดาวอ่ะมันไม่สามารถล้นได้ใช่ปะ
อ๋อเวล
พี่เก็บยังกับเพนตาแกรม
กำลังเดินขึ้นไปอยู่
เอ้า ทำไมตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่อยู่เหนือบิ๊กวะ อ่ะรับ ใช่เหรอวะ เอ้าอ๋อพี่อยู่เหนือพี่โอ้ยแต่โดนตีโดนตีใช่ใช่ใช่
พี่บุ๊ก ล่างอะ
กูจะตายละจะตายแล้วรอบนึงไม่มีอาหารไก่ มีอาหารไหม อ๋ออันนี้มันเป็นเพิ่มค่าโชคบิ๊กมันไม่ใช่เทม มันเป็นแค่เพิ่มแต้มพี่ตายรอบนึง เฮ้ยพี่ตายจริงเลยบิ๊กพี่ตายจริง
อ้าว
พี่ตายจริงเลยเฮ้ย โอเคพี่ดูบิ๊กได้อ๋อกดได้ดูบิ๊กได้ บิ๊กเก็บเพนตาแกรมก่อนแล้วรีบลงมาชุบพี่
ได้ครับ
เชื่อมันโหดว่ะ
พี่ตะแกรมมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย กด เอ็กซ์ ซี มอง มันมีไกด์บอกนะข้างบนนี่ไกด์บอกด้านบน เอาพี่ฟื้นแล้วเฮ้ยฟื้นได้ไงวะ
อ๋อโอเคอยู่รอเวลาพี่บุ๊กเกิด
โอเคพี่ขอกินไก่นะ โอ้มันเกิดมันเกิดวงแหวนเฮ้ยอันนี้เปล่ามันเสกแหวนอะ
เดี๋ยวบิ๊กตีวงแหวนทิ้งก่อนแป๊บนึง
นี่มันเสกแหวนเปล่า
บิ๊กเจาะวงแหวนนั่นละ
ตัวอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย วงแหวนได้ อี พี ดีอ่า อี พี ดีนะสีแดงเลย
ครับ
พี่จะไม่เดินนำพี่นะกลัวเก็บเพนแกรมบิ๊ก
เอ้ยอ๋อเพนตาแกรมอยู่ข้างล่างเลยเลยเลย
เฮ้ยมอน ได้ยัง
กำลังเก็บได้ละ
โอเคแล้วเราไปทางซ้ายเลยข้ามมาอ่าข้ามสะพานทางนี้ทางนี้ อย่าทายหน่อยพี่จะตายอู้มันจะตายคู่เลยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยจะตายตายจะตาย
ผ่านแล้วตายคู่แน่เลย อย่าตายคู่นะอย่างน้อยรอฟื้น
รอเลือดรอเลือด
โอ้โหพี่ไม่เอาของฮิวมาเลยอะ ไม่ได้เอาของกัน damage กับฮิวมามีแต่ปืน แต่ปูน เราไม่ยอมเอาปูนแดงให้พี่ด้วย เออไอของบิ๊กมันนั่นปะไอคาถาเนี่ยมันตีมอนแล้ว drop หัวใจใช่ไหม
ใช่
แม่งไม่เห็นจะช่วย <laughs> แต่ก็ยังทำให้เรารอดตายนะ อันนี้เราต้องลงล่างปะ พี่ไม่กล้าดูน่ะตอนนั้นนั่งกดดูแล้วตายมันอยู่ตรง
ลงข้างล่างว่าข้างล่างมีกล่อง
ใช่ใช่โอเคค่อยค่อยค่อยๆลงนะ ยังไม่มา พี่ต้องเก็บอีโว เอาหัวใจปะ
พี่เอาเพิ่มเลือดนะ
โอเคต้องเก็บอีโว พี่ตีมอนเห็นป่ะแนวเนี้ยแนวราบเนี่ยตายเยอะ ขึ้นบนได้น้อยแต่แนวแนวนอนเยอะกว่าจอเป็นจอนอนอะ จอแนวตั้งเออว่ะถ้าเราปรับแต่เกมมันเป็นเกมแนวนอนปะ ไปปรับแนวตั้งก็ไม่ช่วยอุ้ยโอ้โหเหี้ยพี่หายหมดเลยดูดิ โหเหี้ย
โอ้เมื่อกี้มันระเบิดไก่ทิ้งไปด้วยอะ
ใช่โอ้โห มันอะเพนตาแกรมมันมันเล่นแบบนี้ดีแหละบิ๊กแต่ว่าบิ๊กต้องไปอัพโชคหรือเล่นไอตัวที่เพิ่มค่าโชคอะ จะได้
เพิ่มเลือด
อ่ะน่าจะใกล้เราสุดท้ายแล้วลงลงบิ๊กจะลุกขึ้นไปทำไมลงดิ
เดี๋ยวมาเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไง อี เอ็กซ์ พี มันเยอะมากเลยเนี่ย
ต้องลงต้องเดินลงต้องเดินลงเดินลงเดินลง เฮ้ยตัวหีบ
อันนั้นโรซารี่
ตัวไหนได้หีบปะอยากได้หีบ เก็บ ตัวดอกหีบไหมอยากดอกหีบจะอีโว พี่อีโวอะไรได้วะอีโวน่าจะอีโวปืนเนาะ ปืนแรกอะ ได้ไหมเนี่ย มันเดินลงมันเดินลงเดี๋ยวมันก็ตามเรามาแหละ
ได้
อ๋อ อี เอ็กซ์ พี มันเก็บรวมกันว่าเนี่ยอยู่ดีเวลพี่ก็พุ่ง มันเก็บรวมกันแล้วก็ผัดกันอัพมั้ง อ่าอันนี้บิ๊กอัพคนเดียว
เอาเอาวะมีคนเดียว
ใช่บิ๊กคนเดียวถ้าพี่เอาเนี่ยพี่จะยิงมากขึ้น แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่ต้อง reroll หาปืนแดง ถ้าปืนแดงลงกันแล้วพี่เล่นลูนก็ได้นะลูนเกาะลูนเกาะก็ได้
หาปืนแดง
เอาปืนแดงก่อน เอ้ยเจอแล้วปืนแดง ไป ต่อไปก็เทราคิสุ เทราคิสุเสร็จก็เลือกปืนสองอาวุธสองครับ อาจจะเป็นอาวุธ อาวุธ ดี แอล ซี โอบิ๊กเล่นไม่ได้ด้วยปะ ดี แอล ซี นั่นน่ะ ดี แอล ซี ตัวไอ้ collab กับตัวนั่นน่ะ คอนท่าไม่ได้ด้วยเพราะว่าบิ๊กไม่มี
ไม่ได้ครับ
พี่จะเอามองอัดเขียนปะ ของหายเกลี้ยง เอาข้างล่างอัพคู่อัพคู่
ข้างล่าง
แต่ถ้ามันเหลืออันนึงจะเวลตันพี่จะให้บิ๊กเอานะจะได้ตันเป็นอันนั้นไป
ครับ
ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ อันไหนจะตันแล้วเอาให้มันตันเป็นอันไป อี เอ็กซ์ พี ถ้าเจอ อี เอ็กซ์ พี พี่ต้องกด อี เอ็กซ์ พี
เมื่อกี้บิ๊กเลือกแฮมไป
มันไม่ใช่แฮมไอสัตว์มันเป็นโล่เอจิส ไอ้เว้ยมันไม่ใช่แฮมเว้ย
อ๋อเป็นแฮมเอเชีย
โล่เว้ย
มันเหมือนแฮมเลยอะ
เพนตาแกรม ก็ แม่งกดที่หาย หายหมดเลยเวลไม่ขึ้น
นี่โอ้โหเม็ดแดงเต็มเลยบุ๊ก
เพนตาแกรมทำงานแน่เดี๋ยวมันจะร้อง
เอ่อไม่เอาเอานี้ก่อน
บุบหาย
บิ๊กเก็บตรงนู้นก่อน
ไอเนี่ยพี่เห็นป้าสร้อยเนี้ยใหม่สร้อยคาโลมามันคือข้างล่างถ้าพี่จะไปเก็บเนี่ยสร้อยเนี้ยอะไร มันจะเพิ่มจำนวนศัตรู
อ๋อ
spawn สิบแล้วก็เพิ่ม duration ของ Go Fever แล้วก็ Golden Finger สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตามนั้นนะถ้าเก็บได้จะเป็นอย่างนี้มันเป็นสายเอามากาชาสายมากาชาเนี่ยข้างล่าง
ปืนแดงบุ๊กใกล้ครบแล้ว
อัพล่าง
นี่เพิ่ม
กระทาก็ได้
เพิ่มสโตน
นั่นแหละปัญหาต่อมาพี่ต้องเลือกของที่ต้องใช้ อ๋อพี่ต้องเลือก Spanish จะเอานั่นพี่จะเอาคาถาไฟมา ละ Spanish มาเพิ่ม damage Spanish จนกว่าจะเจอเทราคิสุ ถ้าเจออย่าเพิ่งกดนั่นนะมันบายพาสให้เพื่อนได้ไหม
น่าจะได้นะ
เออว่ามันเป็นแบบ co-op มันไม่ใช่ตัว player อย่างนั้นนะพี่ไม่แน่ใจว่า co-op นั่นเลยป่ะ กดเลย ไม่มีบิ๊กไม่มีบายพาสให้เพื่อนมันมีแต่ skip กับ banish เวลาถ้ามัน
เออว่ะพาร์ทหายไปแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันออกมานั่น มันไปอยู่ใน party mode ดิ มันอยู่ใน party mode เราต้องไปชนะไอ้ตัวนั้น
แต่ก่อนหน้านี้พี่ยังเห็นพาร์ทอยู่นะมันแป๊บเดียวมันหายไปไหนไม่รู้แล้วอะ
ติดเป้า สุดท้ายละ ลงล่างลงล่างเลยต้องลงล่างอย่าอยู่บนพี่พยายามลงเรื่อยอุ้ยชาคิสุ
ไอ้ยบิ๊กได้ดูด เฮ้ยเลิกเลยเลิกเลย
โอเค อ่ะเลือกดิ เลือกเลยโอ้ยาวๆกด ของพี่เหรอ
ใช่พี่บุ๊ค
ต้องอีโว พี่ต้องเอาหีบอีก Attack Comp ไม่ใช่ Projectile น่าจะดีนะ กระสุนเยอะขึ้น อ่ะ Projectile มา พี่มีฮิวเลยตัวพี่แม่ง damage ล้นโคตรเสี่ยงตาย โอ้ สวยแล้วต้อง อีโว วิพี่เสียเวลฟรีเลย
โอเค
กดดิ พี่เจ้าแต่ skill หลัก อันนี้ก็ต้องเอาเป็นเฟรม เอาเบลยาวเลยมันโหไม่ต้องทำอะไรนั่งเลือกอย่างเดียว เอาไหม เอาเบล random ไปเลยจบ พี่เลือกเลย พี่เอาเบล random ถ้าตายพี่ก็พุ่งปุ๊บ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 
เอ้าบิ๊กตายอ่ะ
โอ้ไอผีแดงมันโหดไอเนี่ยผีแดง พี่จำได้พี่เล่นโซโล่ก็ตายตรงเนี้ย
บิ๊กตายแล้วอะรอแป๊บนึง
โอเคโอเคผีแดงมันโหด ป้าตัวเนี้ยมันเป็นผีพนันเนี่ย
ใช่
คือผีพนันตรงเนี้ย
ผีรูปหัวใจอะ
ใช่ผีโพแดงเกิดเกิดยัง
ยังยังยังอีกนิดนึงใกล้เกิดละ
โอ้พี่ตายแล้วพี่ตายเรียบร้อยจบ
เฮ้ยโอเคเกิดละเกิดละเกิดละ
ตายตายตายยมทูตยมทูตจบแล้วจบแล้วมันยี่สิบนาที
เอาตายเลยเออ
อ่ะเฮือ ยมทูตกินหัว เออโอเคใช้ได้เนี่ยจบจบไปเกิดไม่ได้ละ revive หมด เฮ้ยใช้ได้นะอันนี้เราไม่ได้เปิด Endless Mode ครับ โอเคงั้น ขอไว้ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวรอบหน้าดูนะว่าพี่จะซื้อ ดี แอล ซี ไหมมันจะได้ปลดของเพิ่ม ถ้าไม่ซื้อก็จะเล่นเนี่ยปิดไปสอง ดี แอล ซี ก็ได้เดี๋ยวเล่นไอ้สี่ สี่ ห้า ดี แอล ซี ตรงนั้นเห็นไหม
ครับ
เราดู แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้า ระหว่างที่ลงเกมมันจะมีเกม Abiotic Factor นะครับที่เล่นตอนเนี้ยวันที่อัดเกมเนี่ยเราเล่น Biotic Factor จบไปแล้วนะแต่ว่ากำลังตัดลงแบบต่อเนื่อง มันคิดว่าน่าจะจบภายในประมาณสักสามสิบกว่า part นะล่าสุดเราลง part ที่สิบเจ็ดไปแล้วมั้งสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดครับตอนนี้แล้วก็ที่หก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยมันก็ประมาณครึ่งทาง ถ้างั้นอ่ะ คิดว่าน่าจะจบประมาณสัก part สามสิบกว่าๆครับเกือบสี่สิบอ่ะ แล้วก็ระหว่างนี้จะหาเกมอื่นสลับไปด้วยนะครับอาจจะมีตัว Vampire Survivor สลับกับเกมอื่นนะหรือแบบเกมอื่นๆที่เล่นต่อแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะว่า Rift Breaker เนี่ยที่ลงในช่องหลัก อาจจะได้ย้ายนะมีแววว่าจะได้ย้ายมาลงในช่องรองครับจะดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ายังไง เพราะว่าลงในช่องหลักแล้วคนดูค่อนข้างหาย แล้วเราลงไปมันยังไม่จบไอ้เกมอีกยาวเลย ส่วนว่าเกมเนี้ยเดี๋ยวช่องรองน่าจะได้เปิดโหวตในช่องรองนะครับว่าอยากให้กลับมาเล่นเกมอะไรนะตอนนี้ก็น่าจะมี Rift Breaker ที่จะเอาจากช่องหลักมาใช่ไหมมี Palworld มี Satisfactory แล้วก็มีพวกเกมเล่นคนเดียวของพี่ก็เกมต่างๆแหละแต่แต่ว่าถ้าไม่โหวตไม่อะไรเนี่ยก็พี่อาจจะเลือกเองนะว่าจะเล่นอะไร ดูก่อนแล้วกันว่าอยากเล่นอะไรเนาะใครอยากให้เล่นอะไรเนี่ยพี่ว่าเม้นต์มาก่อน เม้นต์มาใต้คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูให้ว่าสามารถเล่นได้ไหมมีเวลามาเล่นหรือเปล่าในช่องนี้เนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน คราวหน้าเดี๋ยวดูก่อนจะเล่น ดี แอล ซี ไหมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ